สวัสดีครับ NutDo Bass นะครับ ในคลิปนี้ก็สิมาต่อจากเรื่องของการเกริ่นเบสหมอลำนะครับ วิธีคิดไล่เบสนะครับ ช่วงเกริ่นนะครับ จากคลิปแรกนะครับ คลิปแรกผมสิยกตัวอย่างไปเป็นการใส่ เป็นการใส่ minor นะครับ กับ minor pentatonic เนี่ย ก็ที่บ่ทันได้ใส่อีหยังหลายนะครับในคลิปนี้ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ เป็นส่วนตัวของผมนะครับ ที่แบบผมใส่เวลาเล่นงานอีหลีนะครับก็จะมีการวางคอร์ดให้เข้ากับคำร้องนะครับ เดี๋ยวสิสาธิตให้เบิ่งนะครับ ว่าคำร้องแบบนี้เราสามารถเดินไปคอร์ดอีหยังได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเทคนิคนะครับ เป็นการพวก grace note นะครับ grace note คือสำเนียงประมาณนี้ครับ จริงๆเขาอาจจะเล่นตรงๆแบบนี้ครับ สมมุติถ้าเป็น grace note นะครับ ก็สิประมาณนี้ เป็นการเพิ่ม เทคนิคเข้าไปนะครับ เพื่อเกิดสีสันนะครับ แล้วก็เป็นการ ที่มีการทิวนะครับ การทิวก็คือสไลด์เร็วๆนะ แล้วก็ hammer on pull off นะครับ ครับ เป็นการสร้างสำเนียงนะครับ ครับ เดี๋ยวสิยกตัวอย่างในเพลงลมซาคนหลายใจนะครับ 2 แฟลต G minor นะครับ ลองเบิ่งครับ
เขา ออกพวงเป็นพวงกลม คือสายลม
ตอนนี้เราก็ยังจะอยู่ที่โน้ต1ก่อนนะ
จากว่าเป็นลมหนาว
ครับ ผมจะ มีอาการวางคอร์ดนะครับ ที่ผมติดใส่แบบตลอดนะครับ ที่เป็นประมาณนี้ครับ จากคอร์ดคู่3นะครับ แล้วก็ต้องไปต่อที่คู่6นะครับ เรื่องขั้นคู่ผมบอกไปแล้วในคลิปแรกนะครับ ผมที่นับเป็น1 2 3 4 5 6 7นะครับ ผมที่เอิ้นเป็นคู่นะครับ คือขโน้ตนี่ก็เป็นคู่3นะครับ ในคีย์ G minor นะครับ ในเวลาผมไปคู่3แล้วผมติ ต่อไปผมจะต้องไปคู่6ลงมา5แล้วค่อยกลับมา1ครับ ที่เป็นประมาณนี้ครับ ในลักษณะก่อนลำแบบนี้นะครับ
คือสายลมลงเป็นลาว
เนี่ยที่เตรียมไปแล้วครับ
จา กว่าเป็นลมหนาว หรือลมอย่างโน
6ต่อครับ
แม่ป่า มาคือบา
5 คือสิลงแล้วแล้วก็กลับมานะ
ดอก แยง
วิธี ใส่โน้ตก็มีหลายนะครับ ที่เป็นแบบ เวลาเขากลับมา6นะครับ จากถ้าธรรมดาก็ อันนี้ จาก3ไป6นะครับ อีกเล่นแบบนี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวเรียนให้เบิ่งครับ
จากว่าเป็นลมหนาว หรือลมหยังน้อแม่ป่า มาคือบาดอกปานแหง
ครับประมาณนี้นะครับ ไปอีกก็ได้ครับ
สาวหน้าหัวใจแรง คือออดบ่าวดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าใส ไว้ลม ฟอ
ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ยกตัวอย่างอีกเพลงหนึ่งนะครับ เป็น ดอกกระเจียวลืมทุ่งนะครับเพลงนี้เป็น คีย์ D minor นะครับ เบิ่งนะครับว่าเราสิไป แบบใดได้แน่นะครับ ถ้าเป็น เพลงในลักษณะนี้นะครับ
ละฝนตกโหยเดือนสามคอย ฝนตกลิ้นเป็นฝอยผิวย้อยย้อยคอย
นะครับ
เดือนสี่
จังคำบางหันนี่สามารถไปคู่3ได้นะครับ
ฝนตกลิ้นเป็นฝอยผิวย้อยย้อยคอย เดือน ดอกกระเจียวเริ่มจุมพี พุ่นปีขึ้นเมืองฟ้า ยามเดือนห้าตั้งท่าบ้าน
ครับสมมติคือจังคำร้องเราไปคู่หาเราก็ไปลงที่คู่หามันก็สิเข้ากันนะครับ
เจียวเริ่มจุมพี พุ่นปีขึ้นเมืองฟ้า ยามเดือนห้าตั้งท่าบ้าน
แล้วค่อยกลับมา1นะครับ
ละคือเห็นดี คือเห็นสาวผู้นั้นที่เคยห่างหยอกยิงเกี่ยว เคยเดินห่วงทางเที่ยว ป่ากระเจียว
มาคู่4นะครับเวลาเขาสิจบนะครับ
เคยเดินห่วงทางเที่ยว ป่ากระเจียว แต่ข้าว
นะคู่4นะครับ ค่อยมาลงนะครับ ส่วนการใส่โน้ตเล่นนะครับก็สิมี lick นะครับ lick อันนี้ที่มันมาจากที่ผมเรียน pentatonic นะครับผมว่าก็เอามา apply ใส่นะครับ lick ประมาณนี้ครับ นะครับรูปแบบเดียวกันเลยครับจะใส่แบบประมาณนี้ครับ หรือที่เป็น นะครับ พยายามลองฝึกช้าๆเบิ่งครับหาลูปที่เรามักนะครับ
ละฝนตกห้วยเดือนสามคอย ฝนตกลิ้นเป็นฝอยผิวย้อยคอยเดือนสี่ ดอกกระเจียวเริ่มจุมที คุณ
เนี่ยค่อยไปกันเลยครับ
เมืองป่า ยามเดือนหาตั้งทาบาน ละคือเห็นดี คือเห็นสาวผู้นั้นที่เคยหักดอกกิ่งเจียว เคยเดินห่วมทางเที่ยว ป่ากระเจียว
แบบนี้ก็ได้ครับ
แต่เท่านั้น
ครับก็สิประมาณนี้นะครับที่ผมใช้หลักๆนะครับเอาลองไป เล่นกันเบิ่งนะครับ ครับผมขอบคุณครับ